Mercedes-Benz S350d AMG DYNAMIC สีเทาสุดหรูหรา คันนี้ปี 19 โฉม facelift มาแล้ว แตะถนนมาเพียง 30,000 โลเท่านั้น ออกห้างอยู่ที่ 7 ล้านกว่า สนนราคาวันนี้เพียง 3.79 ล้านบาท สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับแบงค์ครับที่ปรึกษาการขายจาก Benz Motor Mall และ
พบกับแจ็คนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายจาก Benz Motor Mall นะครับ
เรามาประชาสัมพันธ์กันก่อนนะครับว่าโชว์รูมกำลังจะย้ายไปที่เกษตรนวมินทร์ครับ
เส้นเกษตรตัดใหม่นะครับ อยู่ตรงข้าม Honda พระนครเลยนะครับ อยู่ตรงตม77 นะครับผม
โอเค
แล้วก็ข้างๆครับก็จะมีสกายโดมติดอยู่กับ Benz Motor Mall เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันเดือนหน้านะครับ
ครับแล้วก็วันนี้อยู่กับเจ้า S350d AMG DYNAMIC คันนี้เลยครับอาแจ็คว่าไปเลยครับ
ใช่ ตัวนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz S350d AMG DYNAMIC นะครับ มาพร้อมกับโฉม facelift ที่เป็นไฟหน้าแบบ Multi Beam แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมไฟ Daylight Fiber Optic 3 เส้นนะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็มาพร้อมกับเรดาร์แล้วก็แฝงไปด้วยกล้อง 360 ด้านในตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ดาวลอยแบบนี้นะครับสำหรับตัว AMG ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Chromium แบบนี้รอบคันเลยนะครับ ส่งต่อไปที่ด้านล้อแม็กนะครับ
มาครับล้อแม็กซ์นี้จะได้ขอบ 20 ครับ multi-spoke ครับคันนี้ แล้วก็ถัดขึ้นมาตรงนี้ที่เราจะเห็นยื่นจะเป็นกล้อง 360 รอบคันนะครับพร้อมกับหลังคา panoramic glass roof ครับตรงนี้ ถัดลงมาจะเป็น keyless ให้ 4 บานเลยครับ ไฟท้าย จะเป็น LED แบบเต็มระบบพร้อมกับ glitter ด้วยครับนี่สวยงามมากยามค่ำคืน พร้อมกับฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้านะครับคันนี้เปิดแบบนุ่มๆเลยหรูหรา กว้างมากๆครับ และเดี๋ยวเราจะไปพบกับข้างในกันนะครับ
มาต่อกันที่ด้านในนะครับ จะเห็นได้ว่าประตูเนี่ยเป็นแบบ soft close นะครับ ก็เป็นประตูดูดทั้ง 4 บานเลยนะครับ ในส่วนของด้านในเนี่ยต้องบอกว่าว้าวมากๆ ต้องบอกว่า S-Class เนี่ยที่สุดของที่สุดแล้วสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เป็นลาย Diamond Cut แบบนี้ แล้วก็นั่งสบายปรับไฟฟ้ามี memory นะครับ ทั้งหมดเลย ภายในตัวนี้พวงมาลัยก็เป็นท้ายตัดแบบสปอร์ตนะครับ พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่มากๆ และอลังการสุดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็น Burmester รอบคันนะครับผมตัวนี้ก็ได้สุนทรียภาพที่
มาสเตอร์
อีกขั้นหนึ่งของ Mercedes-Benz เลยนะครับ ในส่วนของ ด้านตรงกลางคอนโซลตัวนี้ครับก็จะมีตกแต่งด้วยความหรูหราที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัว touchpad ทุกอย่างฟังก์ชันเนี่ยครบครันมาพร้อมนาฬิกาอนาล็อกที่แบบว่าคลาสสิกสุดๆสำหรับ Mercedes-Benz ของตัว S-Class ตัวนี้ ซันรูฟด้านบนให้ความโปร่งแล้วก็โล่งสบายนะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสบายมากๆ ตัดไปที่คุณแบงค์ครับ ในด้านนู้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้นั่งสบายครับอันนี้ปรับเบาะได้แบบเขาเรียกอะไรทุกจุดเลยหัวหมอนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยมี นี่เป็นเบาะอุ่นมาให้ด้วยครับตรงนี้ Memory อีก 3 ตำแหน่งทั้งผู้ขับแล้วก็คนนั่งทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ที่เก็บของ ต้องโฟกัสหน่อยครับ เพราะว่าตรงนี้เปิดมาจะมีของ Wireless Charge วางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จทันทีเลยตรงนี้ ปิดสะดวกสบาย
ใช่
นี่ครับ ก็คือแบบหรูหราเลยการตกแต่งเขาเป็นสีดำตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบแนว Alcantara กำมะหยี่นะครับ
ใช่ครับ
เขาจะขั้นสุดครับ นี่สุดเลย
ต้องบอกว่าด้านหน้าว่าว้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวแล้วไง เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหลังดูว่าจะว้าวแล้วนั่งสบายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ มาต่อกันในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็น soft close ทั้ง2ด้านเลยนะครับ ก็ ให้ความสะดวกสบาย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าว้าวมากๆนะ ตัวเนี้ย S-Class เนี่ยก็คือ นั่งสบายมากถึงกับขั้นเบาะเนี่ยมันสามารถปรับนอนได้เลยทีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยมันก็จะปรับ ไฟฟ้าทั้งหมดเลยทั้งสองฝั่ง เครื่องเสียงก็แน่นอนครับว่ายังเป็น Burmester เหมือนเดิมนะครับ ได้ความหรูหราแอร์ด้านหลังก็สามารถปรับได้แถมมาด้วย จอทั้ง2จอนะครับ ที่อยู่ด้านหลังก็ให้ความสะดวกสบายในการที่จะดูฟังก์ชันต่างๆของตัวรถได้นะครับ
ใช่
ก็บอกว่า นอนได้สบายสุดๆเลยนะครับคุณแบงค์ว่าไหมครับว่า
เป็นแบบรถผู้บริหาร
มันสบายสุดๆ
นั่งสบายๆปรับเบาะได้
เป็นไงบ้างครับคุณแบงค์นั่งโอเคไหมครับด้านนู้น
สบายมากครับ เหลือกว้างมาก ทั้ง legroom headroom นี่คือแบบหลายคืบเลย
ครับผม
ไฟ กระจก มีมาให้ครบหมดครับ
สามารถแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยนะตอนนี้สำหรับ
ใช่ครับ ข้างหลังได้ด้วย
สาวๆที่เป็นผู้บริหารนะครับ ก็ได้เช็คความพร้อมของตัวเองก่อนที่จะไปคุยงานหรือว่า
นี่ครับ
meeting ต่างๆนะครับตรงนี้ก็
นี่ครับมีรีโมทสำหรับใช้งาน
ควบคุมได้ทั้งหมดเลย
ครบ
ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตในเรื่องของการเอนนอนของเบาะนะครับ ว่าเอนนอนได้ไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่ครับก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันลับพิเศษครับ เบาะนอนครับ อันนี้เป็นแบบ flat bed ลงไปเลย เรากดจนสุดเลยครับ จะทำได้เฉพาะตรงผู้โดยสารฝั่งซ้ายเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ กดสุดเลย ข้างหลังก็เริ่มปรับให้ออโต้แล้วครับ ขึ้นมาแล้วขาโอ้สบายมากครับ เหมาะสำหรับแบบผู้บริหารมากๆเลยครับตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็คือ ออกมา โอ้ เรียบร้อยครับ สบายมาก
สำหรับ S-Class คันนี้นะครับ S350d AMG Dynamic นะครับ ตัวนี้โฉม Facelift แตะถนนเพียง 30,000 นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยู่ที่ 3.79 ล้านบาทนะครับ แต่ถนนน้อยมาก ตัวนี้ก็ใหม่ขนาดนี้รออะไรอยู่ครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อหาเราที่ Benz Motor Mall ได้เลยสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเรานะครับ มีบริการอะไรให้บ้างครับคุณแบงค์
อ๋อจะมีอย่างแรกเลยเป็น Touch Detailing ครับ เคลือบแก้วเต็มระบบฉ่ำกว่านี้ใหม่กว่านี้แบบหรูหรากว่านี้แน่นอนครับเงาๆเลย แล้วก็ช่วยฉุกเฉิน 1 ปี 24 ชั่วโมงครับ แล้วก็จะมีwarranty ของทางเราให้ด้วยครับ ตรงนี้ 6 เดือนหรือหมื่นโลครับ
สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับ ก็ติดตามไลฟ์เราไลฟ์หน้าใหม่ได้นะครับ ก็จะมีรถอัปเดตใหม่ๆ เข้าใหม่ให้เรารับชมได้นะครับ ตัวนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกับแจ็คและ
แบงค์ครับ
ได้ในไลฟ์หน้าใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ